สวัสดีจากฝั่งอิงแลนด์ค่ะ สวัสดีสุผู้สุคนนะคะเด้อ พาน้องมาเมลี่มาเรียนว่ายน้ำข้างหลังพุ่นค่ะ ตึกพุ่นละตึกว่ายน้ำ สวัสดีค่ะ
It's fun.
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
โอเค น้องเมลี่
We're the last one.
เออว่ายน้ำเสร็จก็เอาซื้อขนมกิน ใช่ไหมคะ เออป้าเดี๋ยวพาเดินกลับบ้าน เรา
Come on, I'm gonna go.
อย่า <laughs> อัน มื้อนี้ได้ย่างเอานะคะ ทุกมื้อทุกมื้อสิขี่รถมาน่ะนะจ๊ะมื้อนี้ย่างมาก็เลยสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งพุ่นตึกพุ่นละเพิ่นตึกว่ายน้ำแต่ว่าข้างในเขาสิบ่ให้ถ่ายนะจ๊ะข้างในเขาไม่ให้ถ่ายนั่งข้างล่างลูกเมลี่ตอนเด็กว่ายน้ำนะเขาบ่ให้ถ่ายนะจ๊ะเลยสิพาหมู่เจ้าชมบรรยากาศข้างๆนี่ก็เป็นอันนั้นนี่ค่ะ เป็นแม่น้ำจ้ะแม่น้ำที่ไหลผ่านอันไอ้เมืองพวกทรายอยู่นั่นล่ะแม่น้ำรับนั่นล่ะจ้ะแม่น้ำเดียวนั่นล่ะแม่น้ำเส้นเดียวนั่นล่ะที่ไหลผ่านเมืองที่ทรายอยู่นะจ๊ะนั่นล่ะเรียนว่ายน้ำสัปดาห์ละหนึ่งครั้งจ้ะแค่30นาทีหนึ่งเนี่ยจ้ะเด็กน้อยเขาก็พอนะค่ะเพียงพอสำหรับเด็กเขาก็สิมีคุณครูสอนนั่นแหละจ้ะขั้นตอนอันน้องเมลี่อยู่ stage 1มันก็สิมี stage 2 stage หยังกันแบบว่า เดี๋ยวให้ครบไอ้อิหยังก่อนครบการคุณครูเขาก็จะเบิ่งนะไผสิเลื่อนไปอยู่เกรดใดนะจ๊ะถ้าลูกเขาอยู่ <laughs> ยังอยู่ stage 1หมายถึงไผสิเลื่อนไป stage 2ได้ครูเขาก็สิให้เลื่อนถ้ายังอยู่ใน stage 1ลูกเขาก็เรียนต่อไปต่อไป <laughs> คือแล้วแต่เพิ่นนะคะแล้วแต่เด็กน้อยว่าเขาจะเรียนได้เร็วไหมจั่งซี้นะจ้ะไปสิพาชมบรรยากาศย่างเมือบ้านนำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ <laughs> นี่น้องเมลีกินขนมได้กี่อันวันนี้ ได้สองอันใช่ไหมลูกขนมอะไร
Song and
ได้สองอัน
Kit Kat and three chips.
คิ เออคิดแคทกับมานี่ <laughs> ไป หลังเลิกเรียนเดี๋ยวนี้จ้ะจังมาเถอะสะพายกระเป๋ามานำคือไอ้ตรงมาจากโรงเรียนเลยนะจ้ะไปเร็วๆสิได้ไปเป่าผมลูก
Yeah.
ผมเปียกเด็กน้อยกำลังจะมาเรียน ช่วงบรรยากาศตอนเกือบ5 โมงจ้ะรอเมลี่
Yeah, I'm the best mommy ever.
<laughs>
Thumbs up!
แม่กับลูกก็คอยย่างกินขนมไปนี่ละจ้ะประมาณเกือบ5 โมงแล้วเที่ยนางสิอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเนาะจ้ะบรรยากาศรถก็สิหลายจักหน่อยคนกลับบ้านเนาะจ้ะเนาะมีทางเข้าเมืองจ้ะเดี๋ยวสิพาย่างเมือบ้านเด้อสะพานข้ามสะพานแม่น้ำที่เขาเคยเบิ่งนะคะสวยๆตรงไปข้างหน้านี้ก็จะเลี้ยวซ้ายก็สิเป็นอีหยังก่อน bus station นะคะ สถานีขนส่งผู้โดยสารน้อยๆจ้ะเมืองนี้อันเห็นบ่รถโดยสารออกมา ไปเมลี่เร็วๆลูก นี่ซ้ายมือเลี้ยวไปนี่ค่ะ เป็นหม่องมานั่งรอ รถโดยสารที่ซ้ายมาตอนกับน้องเมษานี่หม่องนี้ แล้ววันที่นี่เขาก็อ้อมไปออกทางพุ่นนะจ๊ะ ยังไม่ไปถึงไหนพี่น้อง <laughs> นางนี่อยากน้ำว่าซั่น นี่ไปซื้อน้ำให้นาง
No.
อัน เฮียแม่นี่ นี่ไปซื้อนี่ล่ะซื้อน้ำร้านนี้ก่อน นั่นร้านขายผักขายอันนั้นผลไม้ เดี๋ยวพาย่างลัดเลาะไปนี่ พี่น้องเอ้ย <laughs> ไปลูกไป ถ้าข้ามถนนก็ต้องกดรอต้องรอก่อนนะลูกนะ รอก่อนนานเสียงดังแล้วไปได้ปิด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  พาเบิ่งบรรยากาศตอนค่ำๆเนาะพี่น้องเนาะ หันไปทางหน้าแล้วมื้อเจ้าจังบ่ย้านข่อย <laughs> ผู้ใดเนาะเพิ่นถามอยู่ว่าอั่น คือจังอั่นเห็นมีแต่สะอาดสะอาดน่ะนะอยู่นี่แต่ว่าเห็นบ่บางคนก็บ่สะอาดเดะค่ะบางคนก็ถิ่มขยะอยู่เห็นบ่นั่น ก็มีบ้างบางคนที่เขาทิ้งขยะเนาะจ้ะเนาะ ถิ่มขยะบ่เป็นที่เป็นทางก็คือบ้านเราล่ะมีบางคนแต่ส่วนใหญ่เขาจะทิ้งเป็นที่เป็นทางเนาะจ้ะเนาะ บ่ได้มีกฎหมายหยังบังคับหลายดอกแต่ว่า ก็เป็นตามอิหยังก็เขาเอิ้น เป็นตามอิหยังเหรอ
I just fart.
นิสัยเนาะเขาเอิ้นนิสัย
Hello. I just farted outside.
โอ๊ยเมลี่ <laughs> เป็นอิหยังก็มีระเบียบวินัยตามเขาอันนั้นล่ะ ตามเขาอิหยังก็ตามพ่อตามแม่เขาพาเฮ็ดจั่งซั้นนะจ้ะเนาะ ไปเร็วๆลูก นั่นเห็นบ่เข้าบ้านไผไผมันคือบ้านเราล่ะค่ำมาอุ้มซุ่มอิ่มซิมอันนี้ สำหรับเช่าเด้อค่ะ toilet นี่ ตอนแรกทรายอ่านตอนแรกมาแรกๆนึกว่า toilet ค่ะ <laughs>
Mummy, someone knocked all the bins down.
ให้เช่า นั่นนะค่ะ ให้เช่า
Mummy,
toilet
someone knocked the bins
อ๋อมันล้มเฉยๆลูก
down.
นี่แหละจ้ะแถวนี้ย่างลัดมานี่เป็นตาอยู่อยู่ค่ะมันเงียบแถวนี้เห็นบ่ อัน ติดเมืองพร้อม สะอาดสะอ้านค่ะเห็นบ่ทางถนนน่ะ บ่ค่อยมีขยะ มีคนเพิ่นถามนะว่าเขามีกฎหมายอั่นเคร่งครัดบ่คือจั่งบ้านเมืองเพิ่นคือสะอาดดีแท้นั่นนะ แต่ว่าก็บ่แม่นกฎหมายเคร่งครัดดอกแต่ว่าอั่นอิหยังก็คือทรายว่านั่นล่ะ ไอ้ระเบียบวินัยเขาสร้างวินัย แล้วก็ทำกันมาสืบทอดกันมาตั้งแต่พ่อแม่เขาพาแยกขยะพาเก็บขยะพาทิ้งขยะเป็นที่เป็นทางนั่นแหมจ้ะ คือทรายพาเฮ็ดอั่นวิดีโอเก่าๆน่ะแหมที่ว่าไอ้ การแยกขยะนั่นแหมจ้ะ ที่ทรายเคยเฮ็ดวิดีโอ การแยกขยะที่อังกฤษเห็นไหม นั่นล่ะเขาสิเป็นแบบว่า อยู่โรงเรียนก็เฮ็ดก็เคร่งครัดเด้ค่ะเรื่องพาเด็กน้อยแยกขยะน่ะ อยู่ไอ้นำโรงเรียนน่ะนะจ้ะ น้องเมลี่เห็นคุณครูพาเฮ็ดน่ะนะมีว่าขยะอิหยังสิเอาไปรีไซเคิลขยะอิหยังถิ่มลงถังดำอะนะตามที่คือจั่งทรายเคยเฮ็ดวิดีโอแต่โดนแล้วนะคะเห็นบ่นั่นขยะมีเขียวแล้วก็ น้ำตาลแล้วก็ดำอะนะจ้ะอยู่เขตเมืองนี่สีเขียวจะเป็นอันนั้นสีเขียวจะเป็นรีไซเคิลสีน้ำตาลจะเป็นขยะเกี่ยวกับ สวนน่ะแหมจ้ะแล้วก็สีดำขยะทั่วไปจากบ้านจังซี้นะจ้ะ เนาะนั่นล่ะ มันก็มีอยู่บางคนบ่เฮ็ดบ่มีระเบียบวินัยก็ถิ่มไปทั่วคือกันล่ะจ้ะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็เป็นระเบียบเรียบร้อยดีอยู่ ตามที่เห็นเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวสิพาย่างเมือบ้านพี่น้อง <laughs> น้องเมลี่ก็อยู่ข้างๆนี่เด้ เมลี่
Mama,
เฮ้ย <laughs> จับมือแม่อยู่นี่แหละ
I can see our school.
อ๋อนั่นบ่ลูกโรงเรียนเมลีนั่นแหละเห็นไหมอยู่ข้างหน้าน่ะ เมลีเห็นโรงเรียนเมลีว่าซั่น ปิดบ้านอมส้มแอมแซมเนาะจ้ะเนาะ ยามค่ำมาหวะเข้าบ้านครอบครัวไผครอบครัวมัน น้องเมลีให้แม่จับเอาไปถือทางนู้น คือบ้านเฮานั่นล่ะทรายเลยคิดฮอดบ้านถ้านี่แหละยามมื้อแลง ถ้าทรายได้ออกนอกบ้านแล้วอีตะเว็นตกดินจั่งซี้สิคิดถึงบ้านมากกว่าทุกเวลาแหมจ้ะ <laughs> ช่วงยามมื้อแลงทรายสิรู้สึกคิดฮอดบ้าน หลายนั่นแหมทรายว่า แต่ว่าถ้ามันบ่ได้ออกบ้านก็ธรรมดาเนาะจ้ะ เขตชุมชนให้ขี่20เห็นบ่น่ะ20 20ไปบ้านนี้ยังขายอยู่ยังบ่ทันได้มีไผซื้อเห็นบ่ for sale ยังไม่มีใครซื้อ พาหมู่เจ้า ย่างเมือบ้านนำกันจ้ะ <laughs> นี่ล่ะเนาะมีลูกก็ต้องเฮ็ดนำลูก เขาบ่ทันได้ใหญ่จ้ะเดี๋ยวก็พาไปเรียนไอ้ว่ายน้ำจักหน่อยก็สิไปเรียนอิหยังก็เรียนเต้นเดะกำลังหาอยู่ไปเรียนเต้นเรียนไอ้ บัลเลต์เรียน หยังก็ว่าไปแหมจ้ะเนาะเด็กน้อย เปิดไฟแล้วเดะจ้ะ5 โมง ค่ำมืดแล้วเอาเมลี่ <laughs> ไปลูกไปค่ำมืดแล้วค่ำมืดปืดตาแล้วบัดนี้ค่ะ <laughs> เที่ยสิย่างฮอดบ้าน ใช้เวลาประมาณ 20 นาทีอยู่ดอกย่างจากหม่องไอ้นั่นหม่องไอ้หยังก็สระว่ายน้ำหม่องเรียน แล้วก็มาถึงบ้านนี่นะจ้ะนี่ล่ะภารกิจก็สิอันนั้นเด้บัดนี้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ยามนั้นก็ลูกก็เตรียมตัวสอนหนังสือพาลูกเข้านอนส่วนตัว2 ทุ่มบัดนี้แม่ก็เมื่อยแอ้แล้แม่ก็อาบน้ำเข้านอนคือกัน <laughs> แล้วจ้ะพี่น้องเนาะแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งฟ้า คือสวยงามแท้เป็นสีฟ้า ไปกลับบ้านเราป่านนี้พี่น้อง รักรออยู่ <laughs> บ่เห็นตาข่อยดอกเด้อมันมืด <laughs> มืดอื้อคือล่ะค่ะมืดอื้อคือนั่นล่ะจ้าพี่น้องยังเจอกันใหม่เด้อคิดฮอดสู่ผู้สู่คนนั่นล่ะจ้าตอนนี้เป็นเวลาเร่งรีบเนาะหมายถึงผู้ใดก็เข้าบ้านเข้าบ้าน เดี๋ยวพอน้องเมลี่ก็มาแต่ตอนนี้บ่ทันมาดอกพอน้องเมลี่สิอั่นมาค่ำแหน่จักหน่อยบ่แล้วบ่เป็นเวลาดอกค่ะจั่งว่าบ่มีผู้ใดดูแลลูก ถ้าทำงานเสร็จเป็นเวลานี่ทรายสามารถไปทำงานหม้องอื่นได้นะคะแต่พ่อไมค์เขาทำงานไม่เสร็จตามเวลาหมายถึงว่าไม่เป็นเวลาแหมค่ะแล้วแต่เวียกจะแล้วน่ะนะบางมื้อก็แล้ว5 โมงแลงบางมื้อก็6 โมงบางเทื่อก็ทุ่มหนึ่งไปจั่งซั้นนะจ้ะเนาะนั่นล่ะค่ะยังเจอกันใหม่เด้อค่ะเด้อ <laughs> มื้อนี้บ่มีหยังก็พาไปเลาะตามสถานการณ์ของเรานั่นล่ะโอเคจ้ะบ๊ายบาย